สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ พบกับแวนนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียน 4.4 การเขียนจำนวนในรูปกระจายค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือขึ้นมาเลยค่ะ เปิดที่หน้า 177 ค่ะ เตรียมดินสอแล้วก็ยางลบมาด้วยนะคะ พร้อมหรือยังคะ พัฒนาความรู้ จากรูปภาพค่ะจะเป็นหน้าหมีใช่ไหมคะจำได้ไหมคะที่เราเรียนกรอบ 10 ไปแล้ว ตรงนี้ก็คือ 10 ใช่ไหมคะ นับต่อค่ะ 10 แล้วก็ 11 เราก็จะได้ 11 การกระจายก็คือการแยกค่ะ ก็คือแยก 10 กับ 1 ค่ะ 11 เรากระจายเป็น 10 บวก 1 ค่ะ เราก็จะได้เขียนในรูปกระจาย 11 เท่ากับ 10 บวก 1 ค่ะ ต่อไปค่ะแก้วน้ำค่ะ แก้วน้ำมี 12 ก็คือ 10 กับ 2 หรือ 10 บวก 2 สามารถเขียนในรูปกระจายก็คือ 12 เท่ากับ 10 บวก 2 ค่ะ ต่อไปค่ะกระติกน้ำค่ะ กระติกน้ำจะมี 13 ใบใช่ไหมคะ ก็คือ 13 คือ 10 กับ 3 หรือ 10 บวก 3 เขียนในรูปกระจายก็คือ 13 เท่ากับ 10 บวก 3 ค่ะ ต่อไปค่ะ เขียนแทนด้วยวงกลมนะคะ ในรูปก็คือ 14 14 คือ 10 กับ 4 เราสามารถเขียนในรูปกระจายก็คือ 14 เท่ากับ 10 บวก 4 ค่ะ รูปต่อไปคือ 15 ค่ะ 15 คือ 10 กับ 5 ใช่ไหมคะ แยกออกตรงนี้คือ 10 ตรงนี้คือ 5 ใช่ไหมคะนักเรียน เราก็จะเขียนในรูปกระจายก็คือ 15 เท่ากับ 10 บวก 5 ค่ะ ต่อไปค่ะ 16 ค่ะ 16 ก็คือ 10 กับ 6 ใช่ไหมคะ เราก็สามารถเขียนในรูปกระจายก็คือ 16 เท่ากับ 10 บวก 6 ค่ะ ไปค่ะ 17 ค่ะ 17 ก็คือ 10 กับ 7 ค่ะ เขียนในรูปกระจายก็คือ 17 เท่ากับ 10 บวก 7 ค่ะ ต่อไป 18 ค่ะ 18 ก็คือ 10 กับ 8 สามารถเขียนในรูปกระจายก็คือ 18 เท่ากับ 10 บวก 8 ค่ะ ต่อไป 19 ค่ะ 19 คือ 10 กับ 9 เขียนในรูปกระจายก็คือ 19 เท่ากับ 10 บวก 9 ค่ะ ในรูปนี้คือ 20 ใช่ไหมคะ ก็คือกรอบ 10 2 อัน ตรงนี้ก็คือ 10 10 20 ก็คือ 20 กับ 0 ค่ะ เขียนในรูปกระจายได้ 20 เท่ากับ 20 บวก 0 ค่ะ แล้วลองดูนะคะ 10 เขียนในรูปกระจายได้อย่างไร 10 ก็คือ 10 บวก 0 ค่ะ เราสามารถเขียนในรูปกระจายก็คือ 10 บวก 0 ค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ ลองอีกข้อหนึ่งนะคะ ตรวจสอบความเข้าใจค่ะ เขียนจำนวนที่กำหนดให้อยู่ในรูปกระจาย 11 เราสามารถกระจายเป็นอะไรบวกอะไรคะ 11 ก็เท่ากับ 10 บวก 1 ถูกไหมคะ ต่อไป 15 ค่ะ 15 เขียนในรูปกระจายได้อะไรคะ 10 บวก 5 ค่ะ 13 ค่ะ 13 เขียนในรูปกระจายคือ 10 บวก 3 ค่ะ 17 ล่ะคะ 17 เขียนในรูปกระจายได้ 10 บวก 7 เก่งมากค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะ 16 ค่ะ เท่ากับ 10 บวก 6 ค่ะ 14 ค่ะ เท่ากับ 10 บวก 4 ค่ะ 19 ค่ะ เท่ากับ 10 บวก 9 ค่ะ 20 ค่ะ 20 ก็คือ 20 บวก 0 ค่ะ เก่งมากเลย สำหรับบทนี้นะคะ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือการเขียนตัวเลขในรูปกระจาย 11 เท่ากับ 10 บวก 1 12 เท่ากับ 10 บวก 2 13 เท่ากับ 10 บวก 3 14 เท่ากับ 10 บวก 4 15 เท่ากับ 10 บวก 5 16 เท่ากับ 10 บวก 6 17 เท่ากับ 10 บวก 7 18 เท่ากับ 10 บวก 8 19 เท่ากับ 10 บวก 9 20 เท่ากับ 20 บวก 0 การเขียนจำนวนในลักษณะนี้เรียกว่าการเขียนในรูปกระจายค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ ให้นักเรียนทำหน้า 110 ถึงหน้า 111 ค่ะ อย่าลืมนะคะทำเสร็จแล้วถ่ายรูปหน้าแบบฝึกหัดที่นักเรียนทำเสร็จแล้วส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ